ยกที่หนึ่งมาก่อนครับผมจังหวะนี้ แม่วันนี้สงสัยทีมปีผ่านมาทีม มาเพลงใหม่ครับเลยครับอย่าเหลาเหลาครับอย่าเหลาเหลา
อย่า
เราวันนี้เจอลายฮิวโก้เหลือกันครับเข้าไปครับซ้ายแหม่ หมัดหนึ่งสองครับฮิวโก้ ผมมาครับต่อกันยกที่สองครับ เดินแค้ว แยกสายล่างครับฮิวโก้ฐานเอกว่ายังไงไม่ออกครับฐานเอกครับ ยึกยักไว้ก่อนเข้าหาครับ หมัดหนึ่งสองโอ้ยจังหวะต่อเลยครับทหารเอกครับหลบสวยงามครับเข้าไปครับขวาพระใบ ยังไงดีครับซ้ายขวาโอ้เหมือนเหมือนจะมีความเพรียงเกิดขึ้นครับเหมือนทหารเอกจะมีความเพรียงเล็กน้อยครับเมื่อสักครู่แม่ เดินเข้าหาครับโอ้ยหมัดขวาครับพือโชครับทหารเอกมีอาการพลือโชยังไงดีครับโอ้ย ขยับคำต่อครับผมจังหวะนี้ครับ เดินเข้าหาครับไปครับโอ้โหยังไงดีครับ ไปครับเดินเข้าหาครับโอ้ยซ้ายมาครับผมจังหวะนี้ ไปครับซ้ายล่างครับทางด้านของฮิวโก้ซ้ายมาโอ้ขวาขึ้นแม่ เดินเข้าหาครับฮิวโก้ยังคงเดินไม่หยุดยั้งครับหมัดขวาลำตัวครับฮิวโก้จังหวะนี้เข้าหาหมัดซ้ายขวาซ้ายฮิวโก้ครับโอตีเขาขึ้นมาครับทหารเอกครับยังไงดีล็อกไว้ก่อนฮะโอ้โห มาครับล็อกเอาไว้กรรมการแยกออกมากรรมการอุทัยโชติอมพร
เอาละค่ะ โอ้ยแข้งซ้ายจากฮิวโก้เอาแข้งซ้ายคืนไปจากทหารเอกถีบไปค่ะทหารเอกฮิวโก้ถีบขึ้น โอ้โห หลังพิงเชือกแล้วนะคะทหารเอกโอ้ยโดนหมัดหนึ่งสองเข้าไปอีก
เดินเข้าหาครับจังหวะนี้ครับ ไปครับมัดหนึ่งสองสามครับโอ้ลำตัวโอ้ยถึงกับสุดครับลงไปนั่งเคลงครับโอ้โห ทานเอกลงไปนั่งแข็งแต่กรรมการยังไม่นับว้าวกรรมการยังไม่นับครับผมจังหวะนี้มาหนึ่งสองครับเอาซ้ายล่างครับมาครับเตะซ้ายคืนครับทางด้านของแม่ทานเอกครับ ไปครับหมัดซ้ายลำตัวครับยังไงดีครับจังหวะนี้จับตีเขาไว้ก่อนฮะโอ้โหกรรมการแยกออกมาแม่ฐานเอกมีสีหน้าที่ไม่สู้ดีครับสีหน้าอย่างเชิญเชือนครับฐานเอกครับยังไงดีครับเข้าไปครับแม่ฐานเอกเหมือนจะเพลียงครับฮิวโก้ไว้ยังฮิวโก้หมัดขวาลำตัวฮิวโก้เตะขวาฮิวโก้เดินเข้าหาฮิวโก้ฮิวโก้ยังไงฮิวโก้หมัดขวาฐานเอกลงไปนั่งเครงครับ กรรมการนับครับผมจังหวะนี้ครับ
First count.
เป็นยังไงครับตั้งคุมเรียบร้อย
The athletes cannot continue contest. The referee stop the fight.
And the winner is Hugo, Red Corner. Winning by technical knockout on the second round.